ทำงานกันต่อครับ เรื่อยๆวันละเที่ยวครึ่งเที่ยวเก็บไม้ริมแดนแล้วครับริมแรงหลังแล้วครับเริ่มไม่กี่ต้นแล้วครับ ผลเลยพี่ ผลไปทางนู้นเลยนะนักกันตอนเดียวกัน หลดจ้อยกันนะหลดจ้อยก่อน หลดจ้อยท่านถึงว่าไม้เลย ลากขึ้น สายมาริโอครับทำงาน ไม่มี ห่อแง่เลยครับ ดูเบ้าคนนี้ ดูเบ้าที่มันจะง่ายจะง่ายแต่เล่น นู พอปลายประเสริฐกับ กับหลุนูกับหลุทิศกองครูประเสริฐครับ น้องเควดกับ <laughs> น้องเควดเรียครูประเสริฐเลยครับ <laughs> ป่าควานไปซ่อนครับ <laughs> ป่าควานไปซ่อนครับ นึกถึงผมสมัยตอนเด็กๆกับตามร่างผอแบบนี้ครับ พอด่าทุกวันครับ แต่ว่าก็มาครับแม่บอกอย่ามาก็มาครับ มาให้พอด่าชอบนี่ครับ พอเราไม่รู้จริงๆเราทำไม่ถูก แล้วก็อากาศร้อนๆครับอารมณ์ร้อนพอก็ด่าแต่มันพอกับโลโยปะเนี้ยครับ โยกับปลายประเสริฐไอ้ปลายมาริโอครับไว้ครับ ตอนนี้อยู่ประมาณตันกว่าครับ นั่นที่รองก็คือ ไม้ มุ่นกับไม้พันนะครับรองแล้วก็ รอง กลัวแต่ว่าก็คือเดินหน้าผ่าไม้ต่อไปเพื่อไม่ให้ไม้ดึงกับนู่นครับ ได้แล้ว ที่ผงเลิกกันดีกว่าแล้ว ดูมายุดกลับมายุด เอ้า เทอร์โบติดแล้วครับไม่ยุด ลุงต้มช่วงบ่ายนี้พอบอกว่าอายุสิบแปดเราอายุเลือดสิบแปดแคทเอลเดี๋ยวแล้วครับผมจะ บอกว่าลุงต้มให้ไปอายุสี่สิบหกปีเหมือนเดิมดีกว่าครับสี่สิบหกสี่สิบแปดเหมือนเดิมดีกว่าครับ <laughs> ไม่ได้ครับเดี๋ยวเก็ตเอวแล้วดูดูปลายประชุดกับ กับลูทิศเกวดกับโอ้จันโรบไปแล้ว ว้า ดูครับจันจันไม้ขี้ขึ้นจันไม้ครับ ครับไปขึ้นคอ จันไม้ริมแดนครับนี่ ริมฝั่งนี้ครับนี่ไม้นี่ไม่ใช่ของเรานะครับไม่ใช่หมดเลยครับของเราครับ ถูกครับ ต้องคอยระวังให้ล้านครับ ล้านมือไม่ประสบการณ์ไม่มีเลยครับแต่ว่าช้างมันให้เลี้ยงครับ เนี่ยครับช้างนี่ไส้ดีมันก็ข้อดีแบบนี้ครับ ดูครับ หมดแปลงนี้ไม่รู้ข้าวแปลงน้อยครับสามสี่แปลงสี่ห้าแปลง ไม้จ่ออยู่ครับปลายถ้ำ แถวดอกแดง แล้วก็ กล้องพี่เบ้า ของพี่ตูครับ ก็ไม่รู้ข้าวแปลงไหนที่ครับ โอ้ย ช้างไม่ทันเลยครับ ก็ต้องห้าช้าง ญาติพี่น้องทีมงานมาช่วยละรวมแล้วครับ มาช่วยแบ่งงานกันครับแบ่งงานกันทำครับ ดูครับ ชันไม้กับลุงมัดครับ รวยแรงรวยแรงเออไปแล้วมาแล้วครับ ปั๊มลงแล้วครับ โอ้ ดูครับ ใบไม้ปลิวเลยครับลมมาตรงนี้เลยครับ มันตอนประเด ลำลำเลย แปดบองนี่ ไม่ยาวช่องเม็ดตัดได้โอ้ยไม่ต้องเลยชื่นใจไม้บ้องปะนี้ ตอนปะนี้ ต้องยืนคอยอยู่ในสายตาครับ ไม่ประมาทครับอย่าคิดว่าโลล้านเอาได้แล้ว ว่าจะปล่อยมือวางมือได้ก็เป็นเดือนครับ ได้นะมึงอย่ารวนก้าวมาก่อนแรงไอ้จนลังลุงมัดนั่น ใครมัดแปลงแล้วครับแปลงต่อไปเอาลงลงก่อนเลยเร็ว ลงแล้วลงแล้วลงแล้วปลัดใจกูไม่หยัดแผลว้าวจุกกู วิ่งไม่ทันอย่าตายห้องเลยกูก่อฮักเอ๊ะ <laughs> ป่าต้มป่าต้มครับ จงบายนี่คืนอายุแล้วครับคืนอายุแล้วสี่สิบออกปีเหมือนเดิมแล้วครับพอสิบแปดปีนี่แค่เอวแล้วแหละเจ้าแบะต่อรางมาเถียงแบะต่อรางไอ้โต้ ไม้ก็ ช่วยมั่ง ไม่ช่วยมั่งปะปนกันไปครับ เฮ้ย งาน งานไม่ทันเลย ลงทางไหนล่ะลงมัน ไม่ต้องชันตัวนี้ไม่ต้องชันปลัดวางนี้เลยไม่ต้องชันขอนเลย เออเอาไม่ต้องเอาเลยเอา ปลัดใส่กูไม้วะ พึ่งจางไว้ก่อน ปัง ตอนใหญ่อ่ะนะโอ้โหตอนใหญ่นี่ วู้ นี่โหลดซิดปลายประเสริฐกับโหลดซิดปลายประเสริฐ นี่ที่ขึ้นหัวต้องยกมือไหว้ก่อนครับโหลดซิดครับ ขึ้นคอปลายประเสริฐต้องยกมือไหว้ก่อนครับ ว้าวว้าวว้าว ก่อนเลยก่อนเลย วุ้ม ไปขึ้นจากที่มันขึ้นบนจางไปแล้วไป รวนไปเลย ลงน้อยลงน้อยหนึ่ง ว้าว เนี่ยลุงมัด เนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใจ
นั่นนะตอนห้าพันเนี่ยนั่นน่ะรักนั่นนะ
ไม่รักอ่ะ
นั่นแหละนะข้างหน้า
นั่นตอนนั้นแหละรักอยู่นั่นนะ
นี่
อยู่นั่นแหละ
ไม่ใจรักนี่
มันมันไม่ลงมัดแล้วนู่นลัก
นั่นนะ
โดนี่มัน
ไม่ใช่
แล้วนู่นลัก
อะ
ลักนั่นลัก
มัน
มันนะ
เอ๊
ลักมันต้องอยู่แบบนี้มันเดี๋ยวนี้ลักนี่อยู่นี่
รักนี่อยู่นี่อยู่นี่
นั่นลัก
มัน
แล้วมันฮะ
มัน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 
อยู่ตรงนี้
จันกันนะ
โอ้ย
ไปยืนยืน
โอ้ยไปเร็ว ตายโอ้ย ไปโอ้ย เฮ้ย เอา
มามาเร็วมาเร็วมาเร็ว บอลบอลบอล
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อแต่ลงมัด
เฮ้ย
วัม ว้าว ป้ายได้ไป ป้ายได้ นู่นลงมัด
ตอนนู้นกดน้อยๆตอนใหญ่นู้น
ตอนนี้กดไปเนาะ
กดไปนู้น
ไปไหน ไม่ก่อนเลยลงมัดลงนู่นเอ้ยก่อนเจือเบานี่
ว่าไปจากนั้นไม่กูกลัวเดี๋ยวได้
ไม่พลัดนี่ในนู่นพลัดก็ไม่ตึงนี่เจือเบานี่พลัดตรงนั้นไม่พลือ
ไปเบา ไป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  ไปไปอุ้ยนี่รักลมเรียนรู้ อุ้ย ตายแล้วตายนี่ ลงมัด จู้จู้
ตอนนี้ฮันแหละ
ไว้ไว้ไอ้นี่หลงต้มเลย
ลงไปเร็วโต เก็บโรเอาไหม
หลงต้มเลยเราไม่ได้นั่นเดียวปะ ดู ดูทิศ
ลงได้ลงได้ ลงว่าอันแล้วจ้ะไม่นี่ที่ปลัดไอ้นี่ที่ปลายกลางกูดิ ตัวคิดว่า
เดี๋ยวนั้นจะเป็นตาบอกคนตั้งใจตึงตาอย่างเดียว
เครื่องมันเครื่องมันเล็กเกินนะตามไม่ทัน เอ้ควันตาก็ ควันไม่ค่อยรอดเครื่อง สามแปดสอง ต้องเอากลางคอกว่าคอนตอนวันนี้
ทางเขาก็มาไม่รอด
กลางคอกเบ้ไม่ร้อนแล้วลุงแก่แล้ว ทำไมนุ่มๆมันกลางคอกอย่างเดียว ยี่สิบโล เอาตา เอาตา ไปไหนลุงมัด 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 เอาหน่อยลุงมัด เห็นไหมไม่เชื่อเบารับรางว่างพอดีเห็นมาเห็นไหมลุงมัดเห็นไหมไม่เชื่อเบาดิ ฝีมือนี่เอาละ ไม่โต้เฟิร์สตามตอนนี้ ไปขึ้นไป ขึ้นไปมาเลยไป ฮะ ใช่อะ ใช่อะ แล้วนายสามขึ้นอยู่นู่นลงมาพูดนี่อะ แล้วเมื่อกี้ขึ้นอยู่พวกน้อยอะ
เฮ้ย
มึงไปทางนี้อะ ฮะ ฮะ
เฮ้ย
ไปทางไหน
จังไง
ขึ้นทางบอลมาเถอะไปนู่นไปลาบอลเด้อ ไอ้ว่าเกียงเอ้ย
เฮ้ย
เชี่ย
เฮ้ย
คนเองคนไม่อ่านคนนี่เลี้ยวมาตี
เฮ้ย เฮ้ย
ยับกี่คลาดเหมือนกันแหละ ไม่อ่านดิ
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมดแล้วหมดแล้ว ใช่แล้ว หมดมันแล้ว กิ้งอ่ะ มันอยู่ไหนมัน อยู่น้ำมือ ว่าจำอยู่เนอะ ให้มันรับลงมาปุ๊บว่าไหม พูดตอนใหญ่ไปตอนเดียว ตอนไปตั้งบนนู้นไปตั้งบนโคนู้นข้างบนแกว่า ปลายชี้ลงหลังคนขึ้นบนที่เมื่อเมื่อแกว่าไอ้รวบได้ตามที่ต้นแล้วก็จ้าลง
ครับ ครับ ครับ
ฝึกควานไม่ครับเด็ก ไม่ใช่เป็นช้างเลย แต่มีใจรัก ตื่นเลยตีอกมาตายอยู่แก่บ้าน โมโมโอโงจาทำไม่ทุกข์อะไรมันมีความตั้งใจเป็นเองมาแหละ ดีกว่า ดีกว่าพระแก่ท่า หรือว่านอกแก่กว่าลำ ไม่ไหว เราก็โมมาก่อนเรื่องของมันลาวเลยนู้ โอกาสทองแล้วเด็กนี้ก็ ช่วงเวลา โอกาสจังหวะเหมาะเจาะได้เรียนรู้ น้อยคน เด็กอื่นที่มาอยู่บ้านนี่ว่าเว้นหมอใส่นี่ว่า พวกไอ้เท้ากันก่อนจางไม่ต้องต้อยลงมา มันอยู่มันทางมาละไป พวกไอ้เท้าอะไรพวกคนลำเท้าตึงจางไม่ต้องต้อยมา เดี๋ยวผมไปที่เมื่อก็ไปรวนคนเอาไอ้สั้นลง ผู้มาตาวันเกินห้านาทีเดี๋ยวกูเดินขึ้นไปเก๊ะมึงถ้าเกินห้านาที เออ เออ
อุ้ย ว้าอุ้ย อุ้ย ว้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยว้าอุ้ย อุ้ย ว้าอุ้ย ว้า อุ้ย ว้าอุ้ย อุ้ย โอ้ยว้า ไปว้าไปว้าไปว้า ว้าไปว้า
ทางมันยังไปแล้วขึ้นไปตามทางกันไปคว้าไปทางไหมทางมามันยัง ยิกไปข้างหน้าอุ้ยอย่างเดียวนี่ ยิกไป
โอ้ย ไปเฮ้ย
โอ้ยดีแหละครูประเสริฐ ที่ซ่อนนักเรียนก็ อย่าย่ออย่าแกล้งนักเรียนแล้วยิกเป็นโจโมงแล้ว
โอ้ย
ตีก็มั่งไม่ไปไม่ใจเหนื่อยไม่ใจนักไม่ได้ชัวไม้ตี เอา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 รุดปลัดรุดปลัด แล้วขึ้นบอลซ้ายอ่ะเออเออเอาไปไปอืมไปไปเอาเอาเอา เออเออ
โอ้ย โอ้ย
เออเออเออทำเพื่อ เออเออ เอาตอนใหญ่ลูกเอาตอนใหญ่จุบตอนใหญ่ลูกจุบตอนใหญ่ <laughs> แล้วมาจิ้มฟันตอนเช้านี้เถิดวะ เฮ้ย ทอดไอ้ทอดจามาเลยไอ้ ขอน้ำเต้ามาติดกับอ้วไม้เลย ไม่ถอยถอยอยากให้มาเลยให้ตาให้มาเลยนี่ จากนั้นถอยอยากให้มาที่คอหักที่วะ ยื่นควังอยู่ วันนี้ละควังอยู่ปะนั้นแหละ เลี่ยมนี่ เล่จางกันมันจะหันเล่แต่ไม้ จางแข้งเล่แข้งเล่หันใจอ่า ครบพุงงอน ก็ไม่เล่จางไม่ได้ ว่างทางไม้ว่างทางจางไม่ใช่ว่างเจเลยก้มเลยแต่ว่าไม้ ยิกก็เลย เออ เอาไปแล้ว ยิกพลูจางไม่เดิน เออเดินมาด้าน นี่เดินตรงน้ำกาวยึดตรงน้ำกาวยึดนั่นจางไปทำไมแล้วนะ หายากกับกวนทำไมนี่หายากมาก เอามาปั้นมันนี้แล้วครับ กวนกับอยู่กันได้ไม่ได้แล้วอยู่เป็นเล่จางเกือบสิบตัวเกือบตั้งประเทศไทยแล้วมาอยู่กับเราไม่เกินสามสี่เดือนสองสามเดือนมันก็เอาแล้วครับสันดานเดิมครับ ยาน้อยคนครับ ที่ว่าจะกลับตัวกลับใจ มันกลับไม่ได้ครับผมอยู่ในเส้นเลือดครับ นายลงมาทำไมรับกิ่งเตี้ยลงมา โอเคครับ เดินคอยระวัง จาง หายล้านครับ สวัสดีครับทีมงาน Changhai Thailand changhai channel ครับ